สวัสดีครับผมเป็นล็อกช่องโดมายนะฮะกลับมาอีกครั้งกับ Monster Hunter World Iceborne นะผมกับMR ต่ำๆนะผม Master Rank เนาะเราจะเก็บ Master Rank ทุกตัวนะผมตัวนี้เป็นตัวที่มีชื่อว่า บารอตนะผมโอ้โหเครื่องบินตกอีกแล้ว ไม่มีข้างไหนที่เครื่องบินไม่ตกนะแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือ เราจะมาเจอเนี่ยครับผม เจอ monster กันเลย ผมเข้าไปปลุกมันเลยกันนะผมโอ้โหตีเป็นสีขาว แรดาบผมเป็นแรเก้านะ เป็นดาบตั้งแต่ภาคไอ มาจากไฮแรงนะผม โอเคผมบากขาไปก่อน แรสีขาวไม่ใช่ ไอคมสีขาวนะผม9 damage โอเค ไม่ติด จุดอ่อนเลยอ่ะ ธาตุที่ผมเอามาโอ้ยกระเด็น ผมเอามาเป็นธาตุ blast นะผม ปกติแล้วบาลอตเนี่ยน่าจะแพ้ไอ้ paralysis กับไอ้ธาตุ blast นะผม3ดาวนะ น่าจะแพ้พิษด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะผม แล้วค่อยไปสรุปตอน field guide นะ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าธาตุ blast เนี่ยน่าจะมีผลกับบาลอตที่สุดเดี๋ยวผมจะกระโดดทีมัน โอเคมอนโอ้โหภาพสลับมอน rare 9เนี่ย rank ต่ำๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะกระโดดเดียวน่าจะขึ้นหัวได้เลยนะ แต่ว่าบาลอตเนี่ยเราไม่สามารถตีหัวได้นะมันตีแล้วมันจะทำให้คมดาบลดหรือไม่ก็ถ้าว่าคมดาบมันเหลือน้อยนะผมมันจะกระเด้งออกเนาะ โอเคเจาะหลังมา ตัวนี้เป็นตัวที่ตัดหางได้นะ เห็นว่ามันมีโคลนเคลือบตามตัวนะผม เราต้องตีระเบิดให้มัน โคลนมันหลุดออกมาโอ้โหตีโดนหัว คมดาบผมหายไปครึ่งแล้ว โอเคมีไอ้ตัวเล็กกาจายาก้าใช่ไหม เดี๋ยวผมบากขาข้างนี้ด้วย โอเคมันกระโดดด้วยนะผม ขึ้นโอ้ ลืมบอกไปชุดของบารัตเนี่ยมันมี skill ไอ้ โอ้ไม่โดนมันสลัดโคนใส่มันมีไอ้ Agitator ด้วยผม Agitator ช่วยทำให้ เพิ่มความแรงในการโจมตีนะผมตอนที่มันโกรธเนาะแล้วก็บวก critical ด้วย มันคำรามบ่อย โอ้นี่ไงระเบิด Inspiration ละขึ้นใหม่ฮะ บากอีกครั้ง เมื่อกี้เหมือนบากโดนไอ้หางเนาะ จะพยายามตีหางมันแล้วกัน ถ้าโดนนะ โอเค ตัวนี้มันไม่ค่อย อ้าว นี่ฮะ ได้ถูชาร์จสเลส คมดาบหายไปเลย เอื้อ เนื่องจากว่าชุดมันไม่มีกาบมันมีกาบเนาะ ชุดของบารอตมันมีแผลแล้วผม โอ้ ผมจะติดโคนมันไหมไม่ติดหรอก โอเค damage ค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่ามันเป็นดาบ rare 9นะผม ตีหางมันแล้วกัน130กว่า damage โดน ไม่ขาดนะผมหางแต่ว่า part broken โอเคได้ขึ้นอีกรอบโอ้โห คมดาบผมเหลือสีฟ้า ผมน่าจะ ปล่อยให้มันล้มอีกทีโอ้มันติดพิษด้วยนะ จากไอ้ตัวเล็กของเราจากกาจาก้านะผมเป็นตัวแดงๆ ให้ผมอยากฟันหางมันมากเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ โอเค damage ลดลงอ่ะ ช่วยปาเข็มพิษ ผมฟันหางนะผม ตัวนี้เป็นตัวที่หางขาดได้เนาะ โอเคน่าจะ ไม่ขาดว่ะ เมื่อกี้เหมือนจะโดนขานะ ผมปล่อยให้มันหนีไปแล้วกันเดี๋ยวผมหาเก็บหินก่อน โอเคแล้วก็ เหลาดาบด้วย ต้องเหลาดาบด้วยนะเพราะว่าคมเหลือสีฟ้า เหลือสีฟ้านี่ damage จะลดลงมากนะครับผมส่วนมากขึ้น master rank แล้วเนี่ย คมดาบสูงสุดจะเป็นสีม่วงนะ จะขึ้นสีขาวกลายเป็นสีม่วงเนาะแต่ว่าดาบ rare 9เนี่ยเราไม่ถึงสีม่วงนะผมอย่างสุดก็คือ สีขาวเนาะแต่ก็ถือว่าแรงอยู่เหมือนกัน ตามรอยบาลอดไปนะผมตามหิ่งห้อยไป ผมคิดว่ามันน่าจะไปตรงลาน โอ้ข้างล่างมีเห็นว่ามีเดียบรอสอยู่ด้วยนะ ถ้าเราตีโดนนกเนี่ยมีโอกาสที่เดียบรอสจะขึ้นมาตีนะผม แต่ว่าไม่ดีกว่าไม่เสี่ยง ดูสิ เราไม่อยากตีโดนนกนะ ผมยังไม่ฟิน monster ตัวนี้เลยใช่ไหม แต่เป็นตัวที่ค่อนข้าง โอ้เดินเข้ามา <laughs> เข้ามาโดนน็อกหัวเลย โอเคโอ้นี่มันชนนะผม เฮ้ยเหมือนมันจะเรียกบาลอดขึ้นมาไม่ใช่เดียบรอสขึ้นมา หางขาด ขอกระโดด สับหนึ่งทีโอเคเกร็ดแตก อ้าวหายไปซะงั้น โอ้ย เดี๋ยว ต้องให้มันหนีไปก่อนนะผมตอนนี้ผมยังไม่สามารถ ไปเลื่อยหางมันได้ เห็นไหม <laughs> มีไอ้ตัวนี้ด้วยอ่ะ ครับ ตีตูด โดนหัวว่ะอ้าวโดนหาง หันหัวมาหาง ลองฟินมันน่าจะโดนหินไหม ไม่โดนนะฮะ เสียดาย โอ้นี่ไงเดียบร้อนมา เห็นว่ามีแคคตัสอยู่ด้วยนะผมแคคตัสก็คือ ไอ้กระบองเพชรเนาะ ถ้าตีกระบองเพชรเนี่ยมันจะช่วยในการทำ damage เรานะผม แต่ว่าผมไม่ตีแล้วกัน โดนชนว่ะโดนรถถังชนรถไฟชนนี่มา เดียบอสเดียบอส เดียบอสว่าไงมันจะหนีไปหรือว่าโอเค ผมรอดูเดียบอสนะผมมันจะมา ตีช่วยเราหรือเปล่า เฮ้ยมันกระตุกว่ะมันล้มด้วยไม่ใช่กระตุก รอยบากผมหมดแล้วนะผม ตีโดนนกด้วย โอ้โหไม่รู้ damage อันไหนเป็นอันไหน แต่น่าจะเป็น300นะนี่ โอเค มันคำรามอีกแล้ว โอเคขึ้น skill Agitator นะ เก็บ Slinger มาก่อน อ่าน โหคมดาบ ดาบเด้งแล้วผมตีหัวมัน <laughs> ผมอยากตีไอ้อันนี้มากเลยอ่ะ กระบองเพชรอ่ะ อ้าวขึ้นหลังรอบ3นะผมไม่ขึ้นแล้วกันผมตีดีกว่า นะแมวบัฟให้หน่อยแมว โอเค ทำไมมันตายยากจังวะตัวนี้มันเลือดเยอะจัง ทำ damage นี่ไงฮะใกล้ตายละตอนนี้เราสามารถจับได้นะแต่ว่า ผมไม่จับผมตีเลย จะตายตรงนี้หรือจะไปตายที่นอนนะผม ที่จุดนอนของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณโซนที่1นะ ถ้าจะไม่ผิดเนาะมันจะกลับไปคุกที่โคลนนะ ผมเสียคมดาบกับการตีหัวมันมากเลยอ่ะ โอเค มัน duration มาแต่ว่า โอเคบากสักหน่อยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเที่ยวนะผม เกือบไม่ทันด้วยเมื่อกี้ โอ้คมดาบผม โอเคมันหนีไปแล้ว ปล่อยมันไปแล้วกัน ตรงนี้มีศพนกด้วย นอยลีออสโนลีออสมันชื่อโนลีออสนะ นก เฮ้ยยุงอย่ามาจิ้มเรานะ ถ้ายุงจิ้มนี่มีโอกาสติดช็อตด้วย โอเคเก็บหางนะผมบารัตเทล ได้ มันก็ต้องได้หางสิ มีโอกาสที่จะไม่ได้หาง <laughs> ไอ้นี่มันเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราตี monster นะผมมันจะตีดอกละ100เนี่ยมันจะสลัด ไอ้เข็มออกมานะผม จับไปด้วยแล้วกัน จับไปไว้นะผมจับไปเล่นๆนี่แหละ โอเคสุดท้ายเราก็ต้องตามรอยบาลอดไปโอ้โหคมดาบผม แล้วค่อยเป็นเหลาอยู่ตรงนู้นก็ได้ ผมว่าผ้าคลุมมาอยู่นี่หว่าแต่ว่า ไอ้มอนแลต่ำๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าคลุมขนาดนั้นเนาะ เหลาก่อนนะ เอานึกว่ามันจะไปไอ้คลุกโคลนนะเอ้ยตรงนี้มันก็มีโคลนนี่หว่า ตรงนี้มันมีโคลนอยู่นิดนึงนะฮะ น่าจะคลุกโคลนเสร็จแล้ว ถ้ามันคลุกโคลนเสร็จเนี่ยมันจะทำให้ armor มันเยอะขึ้นนะผมเราตี damage น้อยลงเนาะ โอเค แต่ว่าคมสีขาวน่าจะตีเข้า อ้าว พอเรามาถึงมันกลับหนีคืออะไร อ่ะตีมันทีนึง ให้มันตายตามทางดีไหมหรือให้มันไปนอน โอเคโดนแต่ปลายขา เดี๋ยวปล่อยมันไปนอนแล้วกัน เดี๋ยวบากไปด้วยนะผม เสียดายที่ บารอตมัน จุดอ่อนไม่ได้อยู่ประมาณขานี่แหละ ผมไม่ค่อยได้เจอตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ ตั้งแต่ขึ้นไอ้ master rank มาเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ตีบารอตนะผม ปล่อยมันไปนอน ต้องอยู่ไกลมันนะผม ถ้าอยู่ใกล้มันมันจะไม่หลับนะ ไม่งั้นมันจะ ชาร์จตีไม่ค่อยได้นะ ถ้ามันหลับอยู่ถ้าเราโจมตีเนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้นนะผม น่าจะ2 เท่าเลยนะ โอเค นอนไปละ โดนไหมทีนี้ ผมจะทำเป็น True Charge Slash นะผมเอาไม่โดน เสียดาย ผมกะจังหวะผิดอีกแล้วอ่ะ ต้องพยายามไปเรื่อยๆนะผม ไม่โดน คำรามตลอดเลยโดนหัวไม่โดน ตีไกลไป ตีไกลไป โอเค มีเหมือนมีตัวมายุ่งด้วยโอ้ย ปลาบูนะผม โอเคน่าจะตายแล้วแหละ โอ้มันมี อ้าวเรียบร้อยครับผม โดน True Charge Slash จัดการไปโอ้ยอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งขอน่ะ ยังไม่ถึงคิวนาย คิวนายในวิดีโอหน้า โอ้โห เดี๋ยวหนีไปสิ โอเคได้หัวกะโหลกบาลอดด้วย ได้เขี้ยวด้วยฮะ โอเคโหได้3อย่างไม่เหมือนกันเลย ผมคิดว่าวิดีโอต่อไปเนี้ยจะเป็นไอ้ตัวนี้แหละมันชื่อว่าอะไรวะลืมอีกแล้วเดี๋ยวเก็บ ไอ้ โบนพายก่อนนะผม อย่าลืมมาเก็บนะผมถ้ามาจัดการบาลอดแถวนี้ โอเคนี่แต่ทริกโบน กระดูกอ่อนทั้งนั้นเลย ตรงนี้มีรอย นี่ไงมันชื่อว่าจิราโทดอสนะผม ในน่าจะวิดีโอต่อไปเนาะจิราโทดอสของเรา มาดูเวลากันนะ โอ้โหชุด ราชินีฟักทอง เป็นชุดของบารัตนะ เวลาเท่าไหร่ 10 นาที 30 วิ โอ้โห 32 วิ โอเค ถือว่า ค่อนข้างนานอยู่ เพราะว่าอาวุธแรต่ำด้วยแหละ ได้เพชรมา1อัน โอ้โห เพชรอะไรเนี่ย โอ้โห Poison Cross อ๋อ ยิงเป็นพิษนะ โอเค ไปดู field guide แล้วก็ดูอาวุธกันนะผม โอเค ลุยเลย โอเคฮะ เรามาดู field guide ครับผมของบารัตกันนะผม บารัตเนี่ยผมก็เก็บ research มันเลเวล 9 แล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวไอจากภาคเก่าเนาะ จะเห็นได้ว่า นี่ไง มันสามารถเป็น weak โห weak มันอยู่ที่แขนกับหางนะผม โอ้โห weakness point นะ ดังนั้น โอ้โห นี่ไง มันสามารถตัดหางได้ด้วยนะผม ตัดหางได้นะ จุดที่ โอ้โห มันสามารถพัดหัวได้ด้วยเหรอ ปกติไม่ค่อยตีหัวนะผม <laughs> เพราะว่าแรดาบมันน้อย จะเห็นได้ว่า element มาดู element กันนะผม แพ้ไฟอยู่ที่ 3 ดาวนะผม แล้วก็ตรงที่วงเล็บเนี่ย สีแดงก็คือ ถ้าหากว่ามันอยู่ในเกล็ดนะผม นี่เห็นไหม มันอยู่ในเกล็ด มันอยู่ในเกล็ด มันจะโดนไฟแรงขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิด หรืออาจจะโดนไฟค่อยลงนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจส่วนมากไม่ค่อยได้สนใจตรงนี้ นี่ไง when cover in mud นะผม ถ้าอยู่ในโคลนเนี่ย ถ้ามันมีโคลน ติดตัวมันอยู่เนี่ย ธาตุไฟมันจะลดลง 1 อันนะผม แล้วก็ธาตุน้ำ โอ้โห ธาตุน้ำถ้ามีโคลนติดเนี่ย จะ โอ้ คือยังไงเวนอันนี้ แพ้ น่าจะถ้ามีโคลนติดน่าจะไม่แพ้น้ำเลยนะ คิดว่า ถ้าไม่มีโคลนเนี่ยจะแพ้น้ำหรือเปล่า ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สายฟ้า โอ้ ไม่แพ้สายฟ้าด้วยนะผม แล้วก็น้ำแข็ง 2 ดาว มังกรอีก 1 ดาวนะผม ประมาณนี้ ดังนั้นเราจะมาดูที่ element กันนะผม ผมส่วนมากจะเน้นที่ element นะ เห็นว่ามันแพ้ธาตุพิษอยู่ที่ 3 ดาวนะผม แล้วก็ sleep 2 ดาว แล้วก็ paralysis อยู่ที่ 3 ดาว แล้วก็ blast นะผม ที่ผมเอา blast ไปตีเนี่ย เพราะว่ามันจะได้ระเบิดไอ้โคลนออกจากร่างกาย แล้วก็ทำ damage กับ part broken ด้วยนะ อันนี้น่าจะดีสุดนะ part paralysis เนี่ย ถ้าจะเอาไปตีประมาณติดประมาณ 2-3 ครั้งในการตีแต่ละทีนะ เน้นที่ ไอ้ blast ดีกว่านะครับผม โอเค เราไปดูชุดไอ้ <laughs> ชุดของบาลอตกันนะผม โอเค ไปเลย โอเคฮะ เรามาดูชุดของบาลอตอัลฟาและเบต้านะผม เริ่มด้วยที่อัลฟานะ อัลฟาจะเห็นได้ว่า เราดูที่ status กันก่อนนะผม อ๋อ status ค่อนข้างที่จะแพ้ไฟอยู่ที่ โอ้โห-15เลย แสดงว่า Field Guide เมื่อกี้มันน่าจะแพ้ไฟเนาะ แล้วก็แพ้น้ำอยู่ที่-5นะผม แล้วก็น้ำแข็ง เอ้ยไม่ใช่น้ำแข็ง สายฟ้า โอ้โห defense อยู่ที่ 15% เออไม่15 15 หน่วยนะ แล้วก็น้ำแข็ง-5แล้วก็ธาตุมังกรอีก0นะผม โอ้โห ไม่กันธาตุมังกรเลย จะเห็นว่าสไตล์ของเซตของบารัตเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆชุดเกราะ แล้วก็มีมงกุฎอยู่บนหัวนะผม มันดูเทอะทะไม่ค่อยสวยเลยฮะ แล้วก็เรามาดูอะไรต่อ ใช่สิ skill นะผม skill ของชุดอัลฟาเนี่ย จะเห็นได้ว่าเรามี skill guard อยู่ที่เลเวล4นะผม skill guard เนี่ยมันช่วยยังไง มันจะลด stamina ในการไอ้บล็อกนะผม ดาบใหญ่ก็มีท่ากันเหมือนกันนะ ท่าบล็อกในการกดเอาดาบใหญ่มากันเนาะ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนมากจะ tackle เอาเนาะ ถ้าการ์ดเนี่ย ปกติแล้วถ้าเราการ์ดโดนเนี่ย stamina เราจะลดแทนเลือดนะผม ส่วนมากนะ ถ้าหากว่ามันเป็นท่าใหญ่จริงๆ เลือดก็จะลดด้วยนะ ดังนั้นการมี skill guard เนี่ยช่วยลด stamina ที่เสียไปนะ ส่วน skill ที่2เนี่ย skill ค่อนข้างจำเป็นเลยใน High Rank Master Rank ไอ้ต่อๆไปนะผม Agitator skill เนี่ยเมื่อมอนโกรธมันจะได้ Power Attack นะผม damage แรงขึ้นแล้วก็มีโอกาส critical ด้วยนะผม เฉพาะตอนที่มอนโกรธนะผม ตาแดง โอเค skill ที่ 3 เป็น Marathon Runner level 3เลย โอ้ Marathon Runner เนี่ยช่วยในการวิ่งนะผม ส่วนมากเราจะวิ่งตามหามอนทั่วไปกด shift วิ่งธรรมดาเนี่ยผม ปกติมันจะสูญเสียไอ้ stamina ด้วยนะผม วิ่งไปวิ่งตามมอนหรือว่าวิ่งไปรอบๆ อย่างนี้นะ ดังนั้นถ้ามันมีMarathon Runner เนี่ย มันจะทำให้ไอ้ไม่เหนื่อยเลยอะวิ่งไปได้เรื่อยๆนะผม แล้วก็ skill ที่ 4 เป็น stun resistance นะผมอยู่แล้วฮะการ stun resistance เนี่ยมี2เลเวลน่าจะกันประมาณ 90%นะ ถ้าจะไม่ผิด มี 60% 90%แล้วก็ไม่ติด stun เลยนะ ถ้าเต็มเลเวล3นะ ส่วน Stamina Thief เนี่ย เป็นการทำให้มอนติดเหนื่อยเร็วขึ้นนะผม Exon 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 มันมีคำศัพท์นี้นะผม ที่ถ้าหากว่าเราตี monster มันจะเหนื่อยเร็วขึ้นนะ มันเต็มที่เลเวล3นะ น่าจะประมาณ 30%ประมาณนี้นะ ถ้าเต็มนะ โอเคเรามาดูที่ skill gem ผมติด skill gem มาอยู่ที่ของอัลฟาเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันจะไม่มี gem level 4เลยนะผม มีแค่ gem level 3อยู่ที่ 2 ช่องแค่นั้นเอง แล้วก็ gem level 1นะผม อยู่ที่ 5 ช่องได้อย่างเยอะเลยอะส่วนมากได้แต่ใส่ skill level 1นะ skill เล็กๆ เอาไปใส่เติมๆนะผม ดังนั้นไอชุดของบารัตเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการไปตีตัวใหญ่ๆนะผม แต่ว่ามันก็เหมาะกับการที่ใช้กับอาวุธ อย่างเช่นต้องการ์ดหรือว่าต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะผม โอเค เราไปดูที่เซต beta กันเลยดีกว่า มาดูเซต beta กันนะผม เซต beta จะเห็นได้ว่าไม่แทบจะ status เนี่ยไม่ต่างจากอัลฟาเลยนะผม ก็คือแพ้ไฟ 15 แพ้น้ำ 5 เนาะ แพ้น้ำ 5ชนะน้ำแข็งชนะไฟฟ้า 15 ไม่ใช่ชนะสิ defense 15 แล้วก็แพ้น้ำแข็ง 5 แล้วก็ไม่การธาตุมังกรนะผมอยู่ที่ 0 แต่ว่าที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ยก็คือ <laughs> สีของเซตนี้นะผมเห็นว่าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะ <laughs> เปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้ อัลฟาเบต้าเปลี่ยนแค่นี้แหละ แล้วก็ skill นะผม skill เห็นว่า stun resistance เนี่ยจะอยู่ที่เลเวล2เช่นเดิม เนาะ แล้วก็ stamina thief ก็จะอยู่เลเวล2เช่นเดิม ที่ลดลงมาก็คือ Agitator นะผมจะอยู่ที่เลเวล2นะผมจากที่แล้วประมาณ4เนาะ4หรือ3แล้วก็ skill guard นะ ลดลงมาเหลือ2นะผมเลเวล2แล้วก็ marathon runner เหลือเลเวล1นะ แต่ว่าเราจะได้แลกกลับมากับ skill gem นะผม skill gem level 4เลยตั้ง 5 ช่องเนี่ย โอ้โห ใส่ได้ตั้งหัว ตัวแขนขาเท้าใส่ทุกช่องนะผม บวกอาวุธอีกด้วยถ้าหากว่ามีช่องให้ใส่ แล้วก็ gem level 2อีก 2 ช่อง แล้วก็ gem level 1อีก 3 ช่องนะผมจะเห็นได้ว่า อัลฟาเนี่ยจะใส่ไอช่องไอ gem level 1ได้ตั้ง 5 ช่องมันลดลงมานะผม มันก็ถือว่าใส่ได้เยอะกว่า แต่ว่าเราไม่สามารถใส่ gem level 3ได้เลยนะผม จากที่อัลฟามันใส่ gem level 3ได้ เยอะนะ โอเค ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละชุด เราคงต้องไปดูในชุดเซตถัดไปนะผม ผมจะแนะนำก็คือ เซตของบารอตเนี่ยแทบจะไม่เหมาะกับการไปตีตัวไหนเลย นะ ไม่ใช่เซต starter ที่ดีนะผม แล้วก็ อาจจะเอาไปตีกับไอ้อะไรนะ ไอหมาสายฟ้า <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่เก่งขนาดนั้นนะผม ผมคิดว่าแทบจะไม่ได้ไม่โอเค ไม่ดีอย่างเดียวคือมี skill Agitator นะ ถ้าจะไปสู้ก็คงได้ประมาณระดับต้นๆนะ โอเค น่าจะประมาณนี้ครับผมชุดของบารอตเซตของบารอตแล้วก็การโจมตี ต่างๆ การสู้กับบารอตนะ โอเค เราไปปิดคลิปกันเลยฮะไปดูชุดของเซตแมวกันนะ โอเคฮะ เรามาปิด part กันด้วยกับเซตแมวนะผม เดี๋ยวเดินมาโชว์ตัวก่อน น้องแมวอยู่ไหน โอเค เดินตามมานะ ดาบที่ผมใช้เป็นดาบของมังกรทองนะผม <laughs> ของ rare ที่แล้ว โอเค เนี่ยผมเซตแมวดูน่ารัก มีกระโปรงกลมๆด้วย โอเคฮะ เจอกันใน part หน้าแล้วกันนะผม ปิดคลิปตรงนี้ เป็นตัวถัดไปนะผม น่าเป็นจิราทูดอนนะ เจอกันนะผม สวัสดีครับ